Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.
นายชาลีนพวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์ 97 จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตช่วยชาติ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดโครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับช่วงรั้วข่าว 97 ทางไทยทีวี 97 ออกอากาศผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กันค่ะ นายชาลีนพวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์ 97 จังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตช่วยชาติเวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 12 ได้เปิดรับบริจาคโลหิตจากพี่น้องประชาชนทั่วไป โดยการเชิญชวนของนายชาลีนพวงศ์ ณ อยุธยา ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาได้มีประชาชนเดินทางกันมาเพื่อบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งหญิงและชาย จากที่ได้สอบถามของทีมข่าวไทยทีวี 97 ว่าได้รับทราบข่าวอย่างไร ส่วนใหญ่แล้วได้ทราบข่าวมาจากทาง FM 97 และทางไทยทีวี 97 ที่ถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้ บางกลุ่มก็ทราบข่าวทางหน้าเวทีปราศัยเมื่อทราบข่าวแล้วจึงเดินทางมาร่วมบริจาคโลหิต ส่วนใหญ่บริจาคโลหิตกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ในครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษเพื่อช่วยชาติช่วยชีวิตคน และช่วยเหลือตำรวจทหารประชาชน 3 จังหวัดชายแดนใต้ เรามาฟังเสียงของผู้บริจาคโลหิตกันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อวิวัฒน์กิริธรรม มาจากบริษัท TOT มหาชน จำกัด นี่บริจาคโลหิตครั้งที่ 45 แล้วครับ ก็บริจาคแล้วก็ สบายดี ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิชนันท์ไทยเสรีกุลนะคะ
ค่ะ ชื่ออัชราไทยเสรีกุลค่ะ วันนี้ก็มาบริจาคเลือดนะคะ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ก็อยากจะทำ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาบริจาคเลือดนะคะ ค่ะ หนูก็บริจาคเลือดเป็นครั้งแรกค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวสงขลาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมทศครับทศพรแสงอรุณรายงานบรรยากาศของการบริจาคโลหิตที่นี่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับ สภากาชาดไทย แล้วก็โดยในส่วนของโรงพยาบาลในหาดใหญ่นี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเนี่ยมาร่วมกันบริจาคโลหิตกันให้มากๆ เพราะเนื่องจากว่า สถานการณ์ทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องการโลหิตอย่างมากเลยทีเดียว เป็นที่ทราบกันดีอยู่ครับว่าสถานการณ์ยังไม่สงบนิ่งเท่าไหร่นะครับถึงเวลาแล้วครับนอกเหนือจากเราจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้มีการวิวัฒนาการในทางที่เราต้องการแล้วก็คือการปฏิรูปประเทศชาตินั้นนี่นะครับอีกหน้าที่หนึ่งที่เราจะต้องทำกันในวันนี้ด่วนเลยทีเดียวด่วนจริงๆต้องการด่วนนะครับ
ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาก็ยังมีประชาชนเดินทางมาเพื่อบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องและเพิ่มจำนวนมากขึ้นทางด้านนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายอำเภอหาดใหญ่ได้เดินทางมาตรวจและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และพบปะประชาชนที่มาบริจาคโลหิตมีผู้มาบริจาคโลหิตจำนวนมากจนทำให้สถานที่คับแคบจากนั้นนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายอำเภอหาดใหญ่ได้ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมพื้นที่รองรับผู้มาบริจาคโลหิตไปที่ศาลาประชาคมของอำเภอหาดใหญ่อีก10 เตียงจากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า
วันนี้เป็นที่ยินดีนะครับกปปส.หาดใหญ่ โดยนำโดยท่านชาลีนะครับ ก็นพวงศ์ก็พาชาวกปปส.หาดใหญ่มาบริจาคโลหิต รวมทั้งอส.อำเภอหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็คาดว่าคงจะได้ประมาณ100 ถุงนะครับสำหรับช่วยใน3จังหวัดภาคใต้ ซึ่งมีปัญหาเรื่องขาดเลือดตอนนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับในการร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ ในการดูแลทุกคนนะครับ ในการเราต้องช่วยกันทุกฝ่าย ไม่ว่าเรื่องบริจาคเลือดหรือว่าประชาธิปไตย ผมก็ยินดีในความคิดสร้างสรรค์ของกปปส.จังหวัดสงขลาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต่อเนื่องกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดโครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2557 มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดโครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 เป็นโครงการประเภทบริการวิชาการที่ทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดต่อเนื่องมาทุกปีการศึกษาสำหรับในปีการศึกษานี้นับเป็นครั้งที่ 5ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการความรู้ทางวิชาการแก่ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดภาคใต้ โครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 มีกิจกรรมอันสำคัญโดยการให้นักเรียนนักศึกษาแต่ละสาขาได้แสดงออกโดยการเปิดบูธให้ความรู้แก่ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาในสาขาวิชาอื่นอีกด้วยบรรยากาศภายในงานคึกคักและจัดตกแต่งบูธกันอย่างสวยงามน่าสนใจสำหรับการจัดงานโครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 ในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้เชิญดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในหัวข้อทางรอดประเทศไทยโดยปี 2557 แล้วทำการเปิดพิธีโครงการ Open House HU and หาดใหญ่แฟร์ 2014 อย่างเป็นทางการแล้วได้มอบรางวัลแก่ผู้กระทำคุณงามความดีต่อสังคม2ท่าน จากนั้นได้บรรยายให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนฟังประมาณ1ชั่วโมง จึงเดินทางไปปลูกต้นไม้ในบริเวณมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เมื่อเสร็จภารกิจปลูกต้นไม้ ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีได้ให้ความเป็นห่วงพี่น้องพลังมวลมหาประชาชนคนหาดใหญ่และฝากข้อความห่วงใยฝากไทยทีวี 97 ว่า
ครับผม ต้องขอแสดงความ ขอบคุณ พี่น้องชาวหาดใหญ่และชาวสงขลา ที่ให้การสนับสนุน ในการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนมีการเลือกตั้ง ของคณะกรรมการกกปส.ซึ่งเป็นองค์กรที่ต้องยืนยันเป็นองค์กรของประชาชนที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ คุณชาลีนะซึ่งเป็น บุคคลที่ มีอุดมการณ์มาโดยตลอด การที่คุณชาลีได้จัดให้มีการปราศัยเพื่อเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมในกระบวนการให้มากขึ้นให้เป็นปึกแผ่นมากขึ้นนั้นผมถือว่าเป็นเจตนาที่ดีและเป็นการช่วยชาติอีกทางหนึ่งด้วย ผมยังไม่มีเวลาที่จะมาร่วมนะก็คุยกับคุณชาลีแล้วเพราะว่าผม ยังไม่มีเวลามาสงขลาเมื่อคืนก็เตรียมตัวเพื่อจะมาพูด 2-3 ชั่วโมงให้กับมหาลัยหาดใหญ่นี่เพราะเมื่อคืนนี่ก็จะต้องเตรียมทั้งคืน เพราะว่าเวลาเตรียมตัวน้อยนะครับแต่ว่า จะพยายามหาเวลานะครับเมื่อว่างเมื่อไหร่ก็จะมาร่วมกระบวนกับพี่น้องด้วยขอขอบคุณนะครับและขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชัยชนะที่ต่อสู้กันในครั้งนี้นะครับคิดว่าไม่นานเกินรอแล้วครับคงจะได้ฉลองร่วมกันครับขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว 97 ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ สวัสดีค่ะ
On5.com. On5.com. On5.com.